ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ จะมาอัปเดต ผมได้ให้ทางแมคโครเขามาขุดสระ ให้เพื่อไว้เก็บกับน้ำกักเก็บน้ำอะนะ ไว้ใช้ช่วงหน้าแล้ง ก็ขุดกว้างประมาณแปดเมตรครับ ก็ยาวน่าจะเกือบ สามสิบเมตรได้ แต่ลึกเนี่ยตอนแรกที่คุยกันก็คือเอาเต็มที่ที่แมคโครสามารถขุดได้ก็น่าจะประมาณสี่เมตร แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว อันนี้ขุดลงไปแค่เมตรครึ่งนะครับ น้ำ น้ำออกแล้ว น้ำสีใสเลย น้ำออกแล้ว ทีนี้ก็เลยว่า ให้ทางแมคโครเขาดูว่าจะขุดเต็มที่ได้สักกี่เมตร ก็เอาแค่นั้น ลึกได้แค่ไหนก็แค่นั้น แล้วก็จะขุดสะดืออย่างเงี้ย สักสองจุดในสระอ่างขนาดอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ที่ขุดไปแล้วก็น่าจะประมาณเมตรนิดๆนะครับ แต่ถ้าที่ดูระดับน้ำจากจากพื้นดินเนี่ยมันลึกลึกไปอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งนะครับ ก็แสดงว่าตรงนี้ตาน้ำค่อนข้างดีเลย และสังเกตไหมน้ำมันจะใสปิ๊งเลยครับ ผมลองชิมดูแล้ว อร่อยมาก ไม่เค็มครับ ใช้ได้เลย ก็น่าจะอีกประมาณวันหรือสองวันก็เสร็จ ก็เขาก็เอาดิน รถขนดิน เอาดินไปถมที่ด้วย แล้วก็โซนนี้เดี๋ยวก็จะใส่เป็น คันคันล้อมรอบสระเหมือนกัน จริงๆอยากได้ลึกประมาณสี่เมตรเป็นอย่างน้อย แต่เท่าที่ดูแล้วผมว่าเต็มที่ได้ประมาณเมตรครึ่งนะ เท่าที่ดูนะ ตอนนี้ก็ให้เขาถม คันนา ด้านข้างเพิ่มเติมเพราะว่ามันพร่องไป อ่าสังเกตไหมโซนข้างๆนี้มันจะพร่องไปผมให้ถมเพิ่มเข้าไป อันนี้รถขุดลงมาแล้ว อ่ารถ ขนดิน แมคโครก็มีอยู่คันหนึ่งขนดินประมาณห้าหกคันนะครับ เพราะว่าผมให้เขาเอาดินไปด้วย มันจะได้ลดรายจ่ายของเราด้วยครับ อ่าโอเค มาแล้วรถขนดินก็มาแล้ว อันนี้สระโดยรวม อันนี้เดี๋ยวถ้าขุดเสร็จเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ขุดได้ประมาณสัก เกือบครึ่งทางแล้ว โอเค อันนี้ก็ขนดินเอาไปถมที่ของชาวบ้าน ที่เขาต้องการดิน ก็น่าจะตอนนี้เขาคิดน่าจะคันละประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ รวมดันรวมปรับพื้นที่ให้ด้วยนะครับ ส่วนของผมตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะให้เขาดันให้มันเรียบ เรียบเท่ากันเลย เรียบเท่ากันเลย โอเคครับ